สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะจะเป็นทางขวาทางซ้ายนะคะบนซ้ายบนขวาบนข้างบนนู่นด้วยนะคะประมาณ 80,000 คนในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะก็วันนี้เคยตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเป็นมินิคอนครั้งที่3ของ Nest แล้วนะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มินิคอนเสิร์ต Nest สตาว เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ ตื่นเต้นนะไม่ได้เห็นแบบว่าอย่างนี้นานๆแล้วเฮ้ยเราหายไปเกือบครึ่งปีเลยใช่ไหมคะที่แบบมาครั้งที่3ใช่ไหมแล้วก็ถือว่าวันนี้เป็นวันดีนะคะบ้านเมืองก็ดีโอเคเลยนะ โอเคเราจะไม่พูดถึงอะไรอย่างนั้นคือดีใจที่ทุกคนแบบว่ามาหาในได้ในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณใจที่เข้มแข็งทุกคนที่แบบที่จะแบบฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกัน ดีเลยนะคะก็เพลงเมื่อกี้นะคะความหมายเนี่ยก็ตรงกับเนส ในส่วนมากเลยแหละก็กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะคะก็แบบ อะไรนะจุดนี้ได้นะคะก็แบบใช้เวลาเดินทางมานานมากกว่าจะแบบว่าประกวดนู่นนี่นั่นก็ปกติแบบว่าร้องเพลงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อาจจะใช้หน้าตาส่วนมากอะไรอย่างเงี้ย เขาจะประกวดเวทีนางงามมาส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ หมายเลข17ไม่เอาสิเราไม่พลาดพิงสิหมายเลข17ไม่ดีไม่ดี ได้อยู่นะ ยาวหมายเลข17โอเคค่ะก็ วันนี้เนี่ยจะมีหลายเพลงหลายสไตล์มากเลยเพราะเป็นคอนเสิร์ต Nest Style ใช่ไหมคะไม่จำเจแน่นอนทุกคนจะได้เห็นหลายรสชาติมากแล้วก็เพลงที่เนสจะนำมาร้องเนี่ยก็เป็นเพลงที่เนื้อหาดีๆทั้งนั้นเลยนะคะคัดสรรมาจากใจนะคะซ้อมก็เป็นปีค่ะแล้วก็ซ้อมเต้นอีกประมาณสัก3 เดือนซ้อมร้อง2 วัน แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยได้ก็ยังไงถ้ามีผิดพลาดประการใดต้องขอพูดไว้ตรงนี้นะคะต้องขอโทษด้วยนะคะแต่จะทำให้เต็มที่เลยนะคะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงสำหรับเพลงต่อไปนะคะก็อยากจะมอบให้กับคนที่แบบว่า เชื่อว่าทุกคนเนี่ยผ่านช่วงเวลาความรักมามากไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยรุ่น ผ่านมาหมดแล้วนะคะวัยรุ่น ไม่ตอนนี้ก็ยังอยู่กันอยู่ วัยรุ่นยังเหลือกันอยู่ไงก็เด็กเนสอะเด็กเนสก็แบบอายุน้อยๆกันทั้งนั้นวันนี้มาหาพี่เนสนะคะก็ <laughs> จริงๆเป็นคนขี้อายนะเวลาแบบในช่วงความรักเนี่ยเวลาเป็นคนแบบแอบชอบใครจะไม่ค่อยกล้าพูดเพราะรู้สึกว่าถ้าแบบ จริงๆ คือจะไม่ค่อยกล้าพูดจะแบบเป็นคนแบบเงียบๆแอบมองหลังต้นไม้แอบมองหลังต้นไม้อะไรประมาณนี้ไม่กล้าเอ่ยเพราะเราเป็นผู้หญิงไงมันจะดูไม่ดีเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าเพลงนี้น่าจะตอบโจทย์กับสาวๆที่แบบขี้อายหนุ่มที่ขี้อายนะคะกับเพลง ไม่บอกเธอค่ะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะใครร้องไม่ได้โบกมือตามกันได้ค่ะป้ายไฟเราถือมาแล้วอย่าให้มันตายนิ่งเนาะ โอเค